If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แมดแม็ก88 นะครับ กิจกรรมดีๆลุ้นได้ทุกวัน สามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบ สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนปัดฝุ่นข้อเสนอทาบเนโต้ปีกตัวจี๊ดหมาป่า ปืนใหญ่นะครับ เตรียมข้อเสนอครั้งใหม่เพื่อขอซื้อเปโดรเนโต้ปีกตัวจี๊ดชาวโปรตุเกสของวูลแฮมป์ตันนะครับที่เป็นเป้าหมายเมื่อปีที่แล้วครับ ฟุตบอลทานเฟอร์รายงานเขาว่าปืนใหญ่จะกลับมาหาเป้าหมายเดิมเนโต้และหวังว่าการเจรจากับวูลแฮมป์ตันจะราบรื่นกว่าครั้งก่อนที่ไม่สามารถตกลงค่าตัวกันได้ เพราะตัวเลขที่หมาป่าเรียกมาตอนนั้นสูงเกินไปนะครับ รายงานข่าวระบุว่าปืนใหญ่มองว่าค่าตัวของเนโต้สมควรลดลงจากเดิมมาก เพราะว่าฤดูกาลนี้ปีกวัย 23 ปีได้ลงตัวจริงเกมพรีเมียร์ลีกไปเพียง 10 เกมเท่านั้น อันเนื่องมาจากปัญหาบาดเจ็บข้อเท้าและความสำคัญในทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างจูเลียนโลเปเตกีลดลงไปด้วย เนโต้นะครับยังคงมีสัญญายาวอยู่ในทีมโมเลนิวถึงปี 2027 อย่างไรก็ตามนะครับโลเปเตกีจะไม่ขัดขวางการย้ายทีม หากได้รับข้อเสนอตัวเลขที่เหมาะสมเพื่อที่จะเอาเงินไปต่อยอดการเสริมทัพนักเตะใหม่ครับ ทางนี้นะครับเนโต้ปลื้มใจทีเดียวนะครับที่รับรู้ว่าปืนใหญ่กลับมาแสดงความต้องการในตัวเขาอีกครั้ง แม้การเลือกไปเดอะกันเนอร์ในฤดูกาลหน้านะครับจะต้องแย่งชิงตำแหน่งกับบูคาโยซาก้าและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับที่กำลังมีซีซั่นที่สุดยอดรวมถึงตัวใหม่นะครับอย่างเลโอโดตอสซาและอาจมีหน้าใหม่นะครับเข้ามาเพิ่มอีกด้วยครับข่าวต่อมานะครับปืนร่วมวงใหญ่นะครับแย่งซุกวูเซ่ปีกของเรือดำน้ำนะครับสโมสรอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของซามูเอลซุกเวเซ่ปีกทีมชาติไนจีเรียนะครับของเบยาเรอัล เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานเขาว่าปืนใหญ่กำลังจับตามองสถานการณ์ของซุกเวเซ่นะครับ กับต้นสังกัดอย่างเบยาเรอัลเพราะสัญญาปัจจุบันที่กำลังจะเข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้ายนะครับในซัมเมอร์นี้ ซุกวูเซ่นะครับยิงไปแล้ว 13 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ครับจากการลงเล่นรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้นะครับ 2022-2023 นะครับหากนับเฉพาะลาลิก้าทำไป 6 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จาก 28 เกม เป็นการลงตัวจริง 20 เกมนะครับปืนใหญ่นะครับมองว่าซุกูเซ่จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากอายุนะครับที่เขาเพิ่งอายุ 23 ปี มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วและการเลี้ยงบอลครับที่เหมาะสมกับแนวทางการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามนะครับเดอะกันเนอร์จะต้องแย่งชิงซุกเวเซ่นะครับแข่งกับหงแดงเรอัลมาดริดเอเวอร์ตันเวสต์แฮมและแอสตันวิลล่านะครับและอีกหลายสโมสรที่ต้องการปีกทีมชาติไนจีเรียไปเสริมแนวรุกครับข่าวต่อมานะครับปืนใหญ่สนอยู่ใหม่นะครับสาลิกาดงเห็นช่องทางดึงราฟินญามาจากบาซ่าครับปืนใหญ่เอาไงต่อนะครับเมื่อนิวคาสเซิลแสดงความสนใจราฟินญาปีกทีมชาติบราซิลของบาซ่าอย่างจริงจังนะครับหลังมองเห็นช่องทางในการดึงตัวกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับ นิวคาสเซิลนะครับอยากได้ตัวราฟินญามาตั้งแต่ตอนอำลาลีดยูไนเต็ดนะครับเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ตอนนั้นปีกชาวบราซิลปรารถนาที่จะย้ายไปเล่นกับบาซ่าเพียงสโมสรเดียวเท่านั้นนะครับทำให้ปืนใหญ่และสาลิกาดงต้องล้มแผนดังกล่าวนะครับไปโดยปริยายล่าสุดผู้บริหารของนิวคาสเซิลกำลังทบทวนโอกาสคว้าตัวราฟินญาอีกครั้งในซัมเมอร์นี้หลังปรากฏข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโวสื่อสเปนว่าบาร์ซ่ากำลังพิจารณาขายปีกวัย 26 ปีเพื่อแก้ปัญหาทางการเงินของสโมสรที่กำลังประสบอยู่ในช่วงเวลานี้ราฟินญานะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่บาร์ซ่าพร้อมรับฟังข้อเสนออันเนื่องมาจากปีกบราซิลนะครับไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวหลักในทีมของชาบิเอร์นันเดสได้อย่างสม่ำเสมอแม้จะลงเล่นไปถึง 41 เกมรวมทุกรายการ แต่เป็นการลงตัวจริงในลาลิก้าเพียง 17 เกมยิงไป 6 ประตู ขณะที่ผลงานในทุกรายการยิงไป 9 ประตูกับ 9 แอสซิสต์นอกจากนิวคาสเซิลที่แสดงความสนใจและพร้อมจะยื่นข้อเสนอในซัมเมอร์นี้แล้วนะครับสโมสรอย่างปืนใหญ่และเชลซีก็เป็นอีก 2 ทีมที่จับตามองสถานการณ์อยู่เช่นกันแต่ดูเหมือนว่าเดอะแม็กพายน่าจะดำเนินการอย่างจริงจังมากกว่าโดยบาร์เซโลนานะครับต้องการอย่างน้อย 58 ล้านยูโรที่จ่ายให้กับลีดไปนะครับเมื่อปีที่แล้วครับแมดแม็ก88นะครับกิจกรรมดีๆลุ้นได้ทุกวันสามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับมีของรางวัลแจกเพียบสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับข่าวต่อมานะครับเดอะบอยพูดถึงโอกาสลุ้นแชมป์ของแมนซิตี้หลังถล่มปืนใหญ่นะครับเควินเดอะบอยนะครับยืนยันว่ายังเร็วไปนะครับที่จะบอกว่าแมนซิตี้มีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์นะครับแม้ว่าทีมของเขาจะเปิดบ้านถล่มปืนใหญ่ไป 4-1 ก็ตามครับเดอะบอยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับเมื่อเหมา 2 ประตูและ 1 แอสซิสต์ซึ่งการคว้าชัยในครั้งนี้นะครับทำให้แมนซิตี้ไล่จี้ปืนใหญ่นะครับเหลือเพียง 2 คะแนนเท่านั้นแถมแข่งน้อยกว่า 2 นัดอีกด้วยครับเรือใบยังมีลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์อีกด้วยโดยตอนนี้พวกเขาเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกและนัดชิงชนะเลิศ FA ครับอย่างไรก็ตามด้วยโปรแกรมที่เตะแน่นขนาดเป็นสิ่งที่เดอะบอยมองว่าเป็นอุปสรรคที่พวกเขาต้องจัดการให้ดีมันยังมีหนทางยังอีกยาวไกลเรารู้ว่าผู้คนจะพูดอย่างไร ใครก็ตามที่ชนะเกมนี้และมันยากมากๆ และหลายสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้เดอะบอยกล่าวกับ BT Sport เรายังเหลืออีก 7 เกมนั่นคือจำนวนคะแนนที่เยอะมากต่อการสะสม ผมรู้ว่าเรายังเหลืออีก 2 เกมในมือ แต่เรายังตามหลังพวกเขาไม่แปลกใจที่หลายคนบอกว่าเราจะคว้าแชมป์ในตอนนี้ แต่ผมรู้จักทีมนี้ดี และเราจะไม่ยอมแพ้จนกว่าทางทฤษฎีจะเสร็จสิ้น แต่ฤดูกาลของเรานั้นวุ่นวายมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ดังนั้นตอนนี้เราต้องเตรียมตัวสำหรับเกมกับฟูแล่มในวันอาทิตย์ข่าวต่อมานะครับอาร์เตต้าเปิดใจหลังพาปืนใหญ่แพ้แมนซิตี้นะครับยับเมื่อวาน มิเกล อาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมปืนใหญ่เปิดใจหลังพาทีมบุกแพ้แมนซิตี้ในนัดที่ว่ากันว่าเป็นเกมตัดสินแชมป์นะครับเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เรือใบเปิดบ้านถล่มปืนใหญ่ 4-1 ตอนนี้เรือใบสีฟ้าตามหลังจ่าฝูงเหลือเพียง 2 คะแนนเท่านั้น แถมแข่งน้อยกว่า 2 เกมด้วยกัน จากการวิเคราะห์นั้นชัดเจนทีมที่ดีกว่าชนะพวกเขาโดยเฉพาะในครึ่งแรกและเราไม่ได้อยู่ในระดับของตัวเองเลยเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น มันเป็นช่องว่างที่ใหญ่เกินไปอาร์เตต้ากล่าว ช่วง 30 นาทีแรกสิ่งพื้นฐานทั้งหมดที่คุณต้องทำเมื่อจบกับทีมยอดเยี่ยมในแง่ของการแข่งขัน การเอาชนะการดวลการทำความเข้าใจว่าเกมต้องการอะไร เราไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วก็ถูกลงโทษ ก่อนหน้านี้หลายสำนักบอกว่าปืนใหญ่จะจบอันดับที่ 6 หรือ 7 ตอนนี้เราเหลืออีก 5 เกมให้พิสูจน์ ผู้เล่นเหล่านี้สมควรได้รับเครดิตอย่างมาก หลังจากทำงานหนักร่วมกันมา 9 เดือนครึ่ง แต่งานของเรายังไม่จบ ก่อนอื่นเราต้องยกระดับผู้เล่นของเราขึ้นอีกเมื่อเล่นกับทีมที่ยอดเยี่ยม แม้เราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเอาเสียเลย ต่อมานะครับเวนเกอร์ฟันธงคู่ชิง UCL นะครับเรือใบดวลมิลานครับอาร์เซนเวนเกอร์นะครับอดีตผู้จัดการทีมของปืนใหญ่ฟันธงคู่ชิงชนะเลิศ UCL นะครับว่าจะเป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้แล้วก็เอซีมิลาน รอบตัดเชือกถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับทั้งสองคู่ต่างน่าจับตามอง โดยทางเรือใบที่ถูกยกเป็นเต็งหนึ่งในปีนี้ จะดวลกับเรอัลมาดริดนะครับทีมแชมป์เก่าอีกคู่เป็นศึกของมิลานดาร์บี้นะครับระหว่างเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานครับการแข่งขันปีนี้ถือว่าเป็นศึกที่คอบอลไม่ควรพลาด ในขณะที่อาร์เซนเวนเกอร์นะครับเชื่อว่าเรือใบแล้วก็เอซีมิลานจะผ่านคู่แข่งและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ผมต้องบอกว่าในเวลานี้ผมจะให้มิลานและเรือใบได้เปรียบอยู่เล็กน้อย เนื่องจากความแข็งแกร่งในเกมรับของพวกเขา บางทีเรอัลมาดริดจะมีเกมรับที่อ่อนกว่าเล็กน้อย เวนเกอร์นะครับกล่าวกับเดริโออาร์ส แต่เรอัลมาดริดก็คือเรอัลมาดริดพวกเขาสามารถทำประตูใครก็ได้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมสิ่งนี้มันจึงเปิดกว้างมากสำหรับเกมเล็กแรกจะเล่นกันในวันที่ 9-10 พฤษภาคม และเล็กที่ 2 นะครับวันที่ 16-17 พฤษภาคม ส่วนรอบชิงชนะเลิศนะครับจะแข่งขันในวันที่ 10 มิถุนายนครับแมดแม็ก88 นะครับกิจกรรมดีๆลุ้นได้ทุกวันสามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับ